ที่ไหนคะ ที่ 8 ตุลาคาเฟ่ค่ะ เมืองคอนค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นานๆ ป้าออจะได้มาเมืองบ้านเกิดนครศรีธรรมราชสักครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ป้าออก็ได้พบเพื่อนและก็พาป้าออนี้มาเที่ยวที่ 8 ตุลาคาเฟ่นะคะ ซึ่งเป็นมุมร้านกาแฟนะคะ ที่บรรยากาศดีๆ นะคะ ป้าออก็เดินชมเพื่อนก็บันทึกภาพให้ค่ะ ค่ะ แวดล้อมไปด้วยความร่มรื่นต้นไม้พื้นบ้านนะคะ ค่ะ ต้นไม้พื้นบ้าน ต้นไม้ป่าพื้นบ้านนะคะ ก็ร่มรื่นดีค่ะ ป้าออก็เดินชมนะคะ เดินชมแล้วก็นำภาพมาฝากเพื่อนๆ นะคะ ค่ะ ด้วยความสุขนะคะ แล้วก็อากาศก็สดชื่นดีมากนะคะ ร้าน 8 ตุลาคาเฟ่เป็นชื่อของเจ้าของนะคะ ก็คือผู้หญิงนะคะ เป็นภรรยาของเจ้าของเกิดวันที่ 8 ตุลา และลูกก็เกิดวันที่ 8 ตุลานะคะ ก็เลยได้ชื่อนี้ว่า 8 ตุลาคาเฟ่นะคะ ป้าออก็นำความร่มรื่นมาฝากกับเพื่อนๆ นะคะ 8 ตุลาคาเฟ่มีสองชั้นนะคะ ชั้นล่างและก็ชั้นบนนะคะ ใครที่มาทานกาแฟก็ไปสั่งข้างบน และก็จะนำมาทานนั่งเล่นข้างล่างด้วยก็ได้นะคะ ป้าออตอนนี้ก็เพลิดเพลินกับโอ่งนะคะ ไหนะคะ ซึ่งเขาเอาไหไปผูกแขวนไว้นะคะ ก็เป็นการตกแต่งไปอีกลักษณะหนึ่ง ก็เพลินดีเหมือนกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวป้าออก็จะพาเพื่อนๆ ไปชมนะคะ ข้างบนอีก แต่ตอนนี้ขอแอคชั่นกับไหก่อนค่ะ นี่ค่ะ คือข้างบนชั้นบนนะคะ ค่ะ ป้าออก็แอคชั่น ก็สนุกสนานกับป้าออนะคะ ค่ะ ก็ถ่ายรูปแอคชั่นค่ะ อันนี้คือมุมหนึ่งที่ร้าน 8 ตุลาคาเฟ่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวป้าออก็จะพาเพื่อนๆ ไปชมนะคะ เผื่อว่าใครผ่านมาเมืองนครนะคะ อยู่ถนนเลียบทางรถไฟนะคะ ค่ะ เราก็ไปเที่ยวกันได้ ไปชมกันได้ค่ะ เดี๋ยวป้าออก็ขอขึ้นไปชมด้านบนนะคะ ค่ะ ชั้นบนนะคะ ก็จะพบกับความอลังการของข้างบนนะคะ ค่ะ ป้าออก็ขอบอกว่าเป็นมีความอลังการอยู่ข้างบนนะคะ ค่ะ นี่ก็ลักษณะแบบหลุยส์นะคะ ทุกอย่างแบบยุโรป ตกแต่งแบบยุโรปปนกับไทยนะคะ นี่คือจุดสั่งซื้อกาแฟ จุดสั่งกาแฟ ณ ตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ใครจะทานข้างบนก็ได้นะคะ ป้าออก็นั่งเล่นแล้วอาจจะเดินเมื่อยค่ะ ก็มานั่งก่อนแล้วนะคะ ใครจะนั่งข้างบนก็ได้นะคะ ค่ะ ใครจะนั่งข้างล่างก็ได้นะคะ ตอนนี้ป้าออก็ชมข้างบน แต่ป้าออจะไปนั่งข้างล่างค่ะ เพราะว่าข้างล่างมีบรรยากาศที่น่าร่มรื่นกว่านะคะ ป้าออไม่ชอบบรรยากาศเพียงมิดชิดนะคะ ในห้องแอร์ ป้าออชอบโอเพ่นแอร์นะคะ ค่ะ เดี๋ยวป้าออก็จะลงไปข้างล่างนะคะ แต่ตอนนี้ขอดู การจัดห้องของเขาอีกนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ป้าออก็จะพาเพื่อนๆไปชมข้างล่างนะคะ นี่คือการจัดตกแต่งร้านชั้นบนของร้าน 8 ตุลาคาเฟ่นะคะค่ะ เดี๋ยวเราไปข้างล่างกันต่อนะคะค่ะ ตอนนี้เราก็เก็บภาพพอแล้วค่ะ แล้วก็มาชมข้างล่างค่ะ อันนี้ป้าออก็เก็บภาพถ่ายจากข้างบนชั้น 2 ให้เห็นข้างล่างนะคะ ค่ะ ก็เพลินๆกันนะคะ ป้าออไม่ได้ถ่ายทั่วๆหรอกนะคะ เลือกถ่ายแต่บางมุมนะคะ เพราะว่าขี้เกียจเดินค่ะ รอบๆก็ชมวิวทิวทัศน์นะคะ ก็สวยงามดีสดชื่นด้วยค่ะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆทุกคนคงชอบนะคะ ข้างๆค่ะจะเป็นลำคลอง เป็นคลองท่าดีนะคะ ข้างๆอาจจะเป็นคลองท่าดีค่ะ เป็นลำน้ำไหลผ่านนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ร่มรื่นค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าออก็ขอให้เพื่อนๆและน้องๆทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ ขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ